Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับเอ่อ Hello today is about on uh, seventeen, eighteen, nineteen, twenty and twenty-one, two thousand twenty-five. Today I do to the summer performance duty activity media uh, for the Asian story of today. The before the first of all, all to the Asian story of today. From free on YouTube or YouTuber, I would like to introduce myself. เอ่อสวัสดีครับเอ่อ Hello, my name is teerapun thongsakul. My nickname is Golf. Uh, I'm thirty-eight years old. I'm working to YouTuber teerapun thongsakul channel. Uh, on June seventeen, eighteen, nineteen, twenty and twenty-one, two thousand twenty-five. Uh, claim uh, company Kari Mori making to uh, พระอธิการอ่ากมลกมโลเอ่อ uh, sixty years old, thirty, thirty-three years old. Uh, former award into Bunyun uh, Tem- Temple, uh, หัวเวียง Sub-District เมืองเวียง into ลำปาง province. Uh, the set up, uh, the set up funeral company at uh, บุญยืน Temple, เอ่อหัวเวียง Sub-District เอ่อเมืองวี เอ่อลำปาง province. From performing activity on next time on here, I went to the area into uh, on the page photo. Remember that I as well as share online media information of Blue Pretty. Uh, from performing into at uh, at uh, activity, uh, the uh, it was successful complete. The finally to for this video clip on here. I see you too. Goodbye. Then is the guy earlier. I would like to the sorry for the brother and sister on here. Thank you for the follow and the subscribe on YouTuber teerapun thongsakul channel. Uh, and then we will be to meet again the next program of teerapun thongsakul Hello. สวัสดีครับ
ศักดิ์ เจ้าคณะตำบลหัวเวียงที่หนึ่ง ทับสองร้อยหกสิบแปด เรื่อง แต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดบุญยืน ด้วย พระอธิการกมลกมโล นามสกุลบุญเรือง อดีตเจ้าอาวาสวัดบุญยืน ตำบลหัวเวียง อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ได้ถึงแก่มรณภาพในวันจันทร์ที่ สิบหก เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองร้อยหกสิบแปด อาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบหก วรรคหนึ่ง แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม พุทธศักราช สองร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองร้อยสามสิบห้า จึงแต่งตั้งให้พระสมุขมูลฉายามุนิวังโส อายุ เจ็ดสิบเจ็ด พรรษา ห้าสิบหก วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอก วัดกระตึกเฉียงมั่น ตำบลหัวเวียง อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดบุญยืน ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองร้อยหกสิบแปด พระมหาอมรอมโร ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลหัวเวียง
เอาไปต่อไปครับ ดูแลรักษาวัดไปก่อนเลย เป็นเจ้าวัดนี้นะ
ลำดับต่อจากนี้ไป ก่อนที่จะประกอบพิธีสรงน้ำ พระสงฆ์ ตามธรรมเนียมประเพณีนั้น ในนามของคณะสงฆ์อำเภอเมืองลำปาง โดยท่าน พระมหาอินจันทร์คุเนสโก ปริญญาธรรมเก่าประโยครองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปาง วัดพระพุทธสันติวิเวกจะได้กล่าวสังเวคกถา และก็จะได้นำวันตาการวะ เป็นลำดับต่อไปไหว้สาเจ้า
กราบกราบกราบวันนี้เป็นถือไว้เบิร์ดหมดแขนนะ
เอาสามสิบต่ำกว่าสามสิบสามไม่พ้นเลย
ก็ ขอถวายความเคารพ ท่าน อาจารย์ท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิธรรมวิลาส รองเจ้าคณะจังหวัดลำปาง วัดต้นธงชัย พระอาจารย์พระครู วรการโกวิท รองเจ้าคณะจังหวัด ลำปางวัดนาคเหนือ ท่านอาจารย์ ท่านพระครูสุริรัตนโสภิต ด็อกเตอร์ แล้วก็ท่านอาจารย์ ท่านพระครูสุริธรรมวิพัฒน์ วัดสวนดอก รองเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางทั้งสองรูปพระเถรานุเถระทั้งหลาย ทั้งหลาย คณะศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกท่าน บัดนี้ พระอธิการกมลกมโล อายุ ห้าสิบเก้าปีสิบเดือนสาวัน สามสิบสามพรรษา ได้ รับหน้าที่ เป็น เจ้าอาวาส วัด บุญยืนตำบลหัวเวียง อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง มา เป็นเวลา เจ็ดปีสิบเดือนสิบวัน นับว่า ท่านได้เสียสละ กำลังกายกำลัง ใจของท่านกำลังทรัพย์ของท่าน ได้มาบริหารจัดการ วัดวาอารามศาสนาวัดบุญยืนของเรา ที่นี่ ดำเนินมาได้ โดยดี เป็นลำดับ ตามความมุ่งความสามารถ ความถนัดของท่าน อย่างเต็มที่ เท่าที่ บรรพชิต เท่าที่พระรูปหนึ่ง ที่ สามารถจะทำได้ตามอำนาจหน้าที่ของเจ้าอาวาส ที่รับ หน้าที่มาประพฤติปฏิบัติ ทั้งนี้เพื่อที่จะสืบทอด อายุของพระพุทธศาสนา
บ่อน้ำมนต์ของวัดเลย
ในสถานะที่เป็นพุทธบุตร
หมุนน้ำมาคือเขามาเท
บุตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เทตามตามจากที่อู้ฟังนะ เขาผมทราบว่าเป็นคนว่าเทตามคำสั่ง
ตลอดระยะเวลาที่ท่านครอง ความเป็นเจ้าอาวาส
เอาหมูหูไหนเขาเขาเขาหมูเรื่องเราไหนเขาอู้เขาฟัง
ก็ได้ นำพา คณะศรัทธาญาติโยมพระภิกษุสามเณร
แล้วบอนี่เขามาใจแล้วก็หมดเดียวนะ
ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์
แต่
ถาวรวัตถุ
เอาปั๊มน้ำขึ้นอยู่ก็
ภายในวัดของเรา ยกตัวอย่างก็คือ
เดี๋ยวเราสามวัน ต้องการน้ำมันที่เขา
วิหารหรืออุโบสถแห่งนี้
พอเกษตรตอนเกษตรพระ
เดิมทีก็
การ มาแล้วของวัดนะแก
มีสิ่งที่เราจะต้องดูแลรักษากัน
แกเดินไปเดินนะ แล้วแต่แกบนหน้าบนเลยนะเอาไปบน
อยู่แล้วแต่ว่ามันก็ผุพังไปเป็นลำดับ
ไปบนอะไรบนเลย แกหน้าบนเนาะ
แต่เมื่อท่านได้มารับหน้าที่
รับรองรับรอง
เป็นอธิบดีสงฆ์
รับรอง
มารับหน้าที่ เป็นเจ้าอาวาส ก็ได้นำพามีการบริหารจัดการดูแล พร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลาย ก็ทำให้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทุกประการ เพิ่นได้ทำหน้าที่ของเพิ่นอย่างสุดกำลัง ดำเนินมาเป็นลำดับ ในวาระสุดท้ายของท่าน ก็เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ นั่นก็คือความแก่ความเจ็บความตาย เป็นธรรมดา ท่านได้ประสบกับเรื่องปัญหาสุขภาพ แต่นั่น ก็บ่ได้หมายความว่า ท่านจะละทิ้ง ในการปฏิบัติการปฏิบัติงานของเพิ่น ในส่วนของวัดและของคณะสงฆ์เป็นส่วนรวม ได้เข้าร่วม กิจการงานของคณะสงฆ์ เสมอมา โดย ความเจ็บไข้ได้ป่วย ในท้ายที่สุด ท่านก็ บ่สามารถที่จะยื้อยุด สรีระสังขารจิตวิญญาณของท่านเอาไว้ได้ บัดนี้ ถ้าถึงการมรณภาพ จากคณะสงฆ์จากคณะศรัทธาญาติโยม ผู้คอยอุปถัมภ์บำรุง จากคณะภิกษุสามเณรของวัดบุญยืนไป สู่สุคติสวงสวรรค์ตามที่ท่านปรารถนาแล้ว ดังนั้นก็ขออ้างเอา บุญกุศลคุณงามความดี ของ พระอธิการกมลกมโร หรือท่านแก่น ได้กระทำคุณงามความดีเอาไว้ เป็นปัจจัยเกื้อหนุนจิตวิญญาณของท่านนำไปสู่ ดินแดนที่ท่านปรารถนาเอาไว้ โดยทุกประการ บัดนี้ คณะสงฆ์คณะศรัทธา คณะสงฆ์นำโดย ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระวิสุทธิธรรมพิราช รองเจ้าคณะ จังหวัดลำปางวัดต้นธงชัย พร้อมโดยคณะพระสังฆาธิการ ที่ได้มาร่วมในขณะนี้ ก็จะได้จัด คือมีการ รดน้ำสรีระสังขารของท่าน คือเป็นไปตาม ธรรมเนียมประเพณี แล้วก็จะได้อุทิศเป็นบุญเป็นกุศลไปให้ท่านทั้งหลายท่านแห่งกำหนึ่ง ถาวรวัตถุทั้งหลาย อันเป็นส่วนตัวของท่านก็ดีของ ส่วนของวัดวาศาสนาที่นี้ของวัดบุญยืนนี่ก็ดี ที่ท่านได้ร่วมบริหารจัดการ หากว่าติด ห่วงหาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ขอให้ท่านได้ปลงได้วางได้ปลดได้ปล่อย คือ กับ คน หรือพระที่คนได้ รับหน้าที่ ต่อไปที่จะบริหารจัดการ เพื่อสืบทอดวัดวาอารามและพระศาสนาสืบต่อไป วันนี้ ก็จะได้ทำตาม ขั้นตามตอนในการวันทาเป็นลำดับไป
วันตามิปันเตสัพพังอาปาราตังคามาตาเมปันเต มยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตปังสามินากาตังปุญญังไมหังทา สาธุสาธุอนุโมทามิวันตา มิภันเตสัพพังอาปาราตังคามาตาเมภันเต มยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตปังสามินา ตังปุญญัง ไมหังทาตปังสาธุสาธุอนุโมทา มิวันตามิภันเต สัพพังอาปาราตังคามาตาเมภันเต มยัง ปุญญังสามินาอนุโมทิตปังสามินากาตัง ปุญญัง ไมหังทาตปังสาธุสาธุอนุโมทา มิ สาธุโอกาสะคามามิภันเต สาธุโอกาสะคามามิภันเต สาธุโอกาสะคามามิภันเต
ต่อไปก็ขอ